รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel นะครับก็ยังคงมีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม ทุกๆมาตรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนมาตรา 39 และผู้ประกันตนมาตรา 40 กันนะครับ ซึ่งเป็นสิทธิ์ที่ผู้ประกันตนควรรู้ควรทราบ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานคนประกันสังคม เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมวันนี้ ประจำวันหยุดวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน ปีพ.ศ. 2565 ทำไมทำงานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 ถึงปีพ.ศ. 2558 ทำไมประกันสังคมนับงวดเงินสมทบไม่ถึง 23 ปี ทำไมเงินสมทบนับได้เพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น เป็นผู้ประกันตนก่อนปีพ.ศ. 2541 เงื่อนไขการนับงวดเงินสมทบก่อนปีพ.ศ. 2541 มาทำความเข้าใจกฎหมายประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบก่อนเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 หรือเป็นพนักงานทำงานอยู่ในระบบประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ก่อนเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านมีความสงสัย มากเรื่องเงินชราภาพเข้าใจว่าการส่งเงินสมทบตั้งแต่ทำงานมา เป็นผู้ประกันตนประกันสังคมจะนับงวดเงินสมทบ ตั้งแต่ทำงานมาเข้าใจแบบนั้นหลายคนเข้าใจแบบนั้นหลายท่าน ซึ่งตามหลักความจริงจะเป็นแบบนั้นนะครับนับงวดเงินสมทบตั้งแต่ที่ผู้ประกันตนทำงานมาถูกต้องแล้วนะครับ แต่การนับงวดเงินสมทบกรณีเงินชราภาพที่ผู้ประกันตนจะได้คืนจากสำนักงานประกันสังคม ประกันสังคมเริ่มมีกฎหมายกรณีเงินชราภาพตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นมา หรือเริ่มมีการเก็บเงินออมชราภาพกรณีนี้ให้ผู้ประกันตนมีเงินเก็บออมทุกๆเดือนนายจ้างบริษัทสมทบตามกฎหมายซึ่งผู้ประกันตนที่ทำงานเป็นพนักงานเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ก่อนเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 จะไม่มีเงินออมชราภาพนะครับถึงแม้ว่ามีการส่งเงินสมทบก็ตามเพราะว่าก่อนหน้านั้น ยังไม่มีกฎหมายแยกสัดส่วน เงินเก็บออมชราภาพให้กับผู้ประกันตน หรือให้ผู้ประกันตนมีเงินเก็บออมชราภาพ 3% นั่นเอง ผู้ประกันตนจึงไม่ได้นับงวดเงินสมทบเป็นเงินออมชราภาพก่อนหน้าเดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2541 กันนะครับ อาทิเช่น พนักงานทำงานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 เป็นผู้ประกันตนมีการส่งเงินสมทบทุกๆงวด บริษัทก็ส่งเงินสมทบทุกๆงวดเช่นกัน และมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2558 ไปขอเบิกเงินชราภาพที่สำนักงานประกันสังคมแห่งหนึ่ง หลังจากที่มีอายุครบ 55 ปีในวันถัดไป สำนักงานประกันสังคมคำนวณเงินชราภาพให้กับผู้ประกันตนท่านนี้ ได้รับเงินบำนาญชราภาพแน่นอน หากนับงวดเงินสมทบตั้งแต่ทำงานมานับได้ 23 ปี ระหว่างปีพ.ศ. 2535 ถึงปีพ.ศ. 2558 แต่ทางสำนักงานประกันสังคมแจ้งว่างวดเงินสมทบประกันสังคมผู้ประกันตนทั้งหมดเท่ากับ 17 ปี หรือเท่ากับ 204 งวดเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเงินเก็บออมชราภาพเริ่มนับงวดเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นไปตามกฎหมายทำให้ผู้ประกันตนท่านนี้ มีงวดเงินสมทบเก็บออมเงินชราภาพเท่ากับ 204 งวด และผู้ประกันตนท่านนี้มีเงินเดือนเฉลี่ย 60 งวดสุดท้ายเกินเพดานที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด 15,000 บาท ผู้ประกันตนท่านนี้จึงได้รับเงินชราภาพบำนาญรายเดือนเท่ากับเดือนละ 3,450 บาทตลอดชีวิตนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจช่องคุยสาระ HR Channel ด้วยการกดติดตาม กด Subscribe กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ
ติงนัง